การนิเทศติดตามความพร้อมเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียน Wathuakung ข้อมูลพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสี่ คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น เก้า คน ดังนี้ ผู้บริหารและครูข้าราชการจำนวน หก คน ครูอัตราจ้างจำนวน สอง คน ลูกจ้างประจำจำนวน หนึ่ง คน ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อรายงานผล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประชุมเพื่อปรึกษาหารือในการดำเนินงานของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการประชุมครูและประชุมผู้ปกครองเพื่อชี้แจงนโยบายและติดตามผลการเรียนของนักเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีการจัดทำคำสั่งการจัดการเรียนการสอนและมอบหมายงานอย่างชัดเจนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดทำคู่มือการบริหารงานโรงเรียน แผนการปฏิบัติราชการ และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการมอบหมายคณะครูและผู้รับผิดชอบ จัดทำการดำเนินงานชั้นเรียนให้เป็นปัจจุบันดังนี้ แบบบันทึกการเข้าเรียน แบบบันทึกการจัดกิจกรรมโฮมรูม แบบบันทึกรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา แผนการจัดการเรียนรู้ แบบบันทึกหลังสอน แบบบันทึกรายงานผลการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน แบบบันทึกการประเมินคุณลักษณะ แบบบันทึกการรับประทานอาหารกลางวัน และแบบบันทึกการดื่มนม ด้านที่สอง อาคารสถานที่ มีการจัดห้องเรียนห้องปฏิบัติการให้สะอาด เรียบร้อย พร้อมต่อการใช้งานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้สะอาดและปลอดภัย มีการจัดทำรั้วโรงเรียนเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับทุกคนในโรงเรียน มีการดูแลรักษาระบบน้ำ ห้องน้ำ และโรงอาหารภายในโรงเรียน มีการตรวจเช็คสภาพระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน เพื่อให้ปลอดภัยต่อนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการดูแลตรวจสอบวันหมดอายุของยา และจัดระเบียบความเรียบร้อยของห้องพยาบาล เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียน ด้านที่สาม ด้านครูผู้สอน มีการดำเนินการจัดเตรียมงานเอกสารธุรการชั้นเรียนอย่างครบถ้วน เพื่อเตรียมความพร้อมต่อการใช้งาน ครูผู้สอนมีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำสื่อการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องต่อการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านที่สี่ ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศภายใน ทั้งในรูปแบบของการเยี่ยมชั้นเรียน และการสังเกตการสอน มีการจัดการเรียนการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่เป็นกลุ่มอ่อน มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทั้งด้านทักษะ สมรรถนะ และคุณลักษณะ มีการจัดกิจกรรมบูรณาการวิชาการงานอาชีพกับทักษะอาชีพ กิจกรรมยุวเกษตรกรหัวคุ้งพัฒนา มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงมิถุนายน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการส่งเสริมการเรียนรู้ของครู โดยมีการจัดประชุม พี แอล ซี ทุกวันพุธของสัปดาห์ มีการดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากร ร่วมกับชมรมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอภาชี ด้านที่ห้า นโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนมีการดำเนินการจัดโครงการอาหารกลางวันอย่างถูกต้อง เป็นไปตามระเบียบและมีการทำหลักฐานอย่างชัดเจน มีการดำเนินการจัดโครงการอาหารเสริมนม นักเรียนทุกคนได้ดื่มนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนมีการดำเนินการแจกจ่ายเงินให้ผู้ปกครองเพื่อใช้ในการจัดซื้อเครื่องแบบนักเรียน และมีการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนทุกคน พร้อมทั้งมีการทำหลักฐานการจ่ายเงิน โรงเรียนมีการจัดซื้อหนังสือเรียนอย่างเพียงพอให้กับผู้เรียน โรงเรียนมีการวางแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งประกอบไปด้วย การเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี การทัศนศึกษาของนักเรียนระดับประถมและระดับประถมวัย การจัดกิจกรรมทางวิชาการ และการบูรณาการสำหรับทักษะอาชีพ ยุวเกษตรกร ด้านที่ หก ด้านการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค โรงเรียนมีมาตรการการคัดกรองวัดไข้ให้กับผู้ที่เข้ามาในสถานศึกษาทุกคนอย่างเคร่งครัด มีการจัดจุดล้างมือด้วยสบู่และแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอ มีการกำหนดจุดเข้าออกและเส้นทางการเดินเพื่อเว้นระยะห่าง มีหน้ากากอนามัยสำรองเพียงพอแก่นักเรียน โรงเรียน Wathuakung สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง ขอขอบคุณค่ะ